วิเคราะห์เหรียญเพิ่มอีก 2 ตัวนะครับ พอดีว่ามีคนขอเข้ามาเยอะเลย 2 เหรียญนี้นะครับ เบื้องต้นทำเฟรม1ชั่วโมงนะครับ อาจจะไวนิดนึงเนาะจบในวันนะครับ โอเค เหรียญแรก ADA นะครับ ADA เนี่ยถ้าเบรกแล้วยืนเหนือ 10.85 ได้นะครับ ไปดูเนี่ยครับ 11.5 เนาะ แต่ถ้ามันขึ้นไม่ไหวมาดูเนี่ยครับ 10.29 ตอนนี้ภาพมันยังไซด์เวย์อยู่เนาะในกรอบ ก็ลองมาเลือกทางนะครับ ถ้าหลุด 10.29 ก็ 9.7 นะครับ เบื้องต้นเนี่ยครับรอมันย่อก่อน AVAX อันนี้พุ่งมาแรงนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยครับ ถ้ามันยืน 520 ได้ ก็ไปลุ้นต่อที่ 2 เป้านี้นะครับ 560 580 แต่ถ้ามันย่อลงมาแล้วหลุด 520 มาดูเนี่ยครับ 480 ถ้าหลุดอีกก็น่าจะไหลยาวมาประมาณ 420 นะครับ โอเคประมาณนี้ครับ ถ้าสนใจเหรียญไหนก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ